สวัสดีครับ ผมนุจาก ocstation dot com นะครับ วันนี้เราลองมาดู เอ็น เอ เอส รุ่นใหม่จาก ASUSTOR นะครับ ซึ่งรุ่นที่เรามีวันนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น Products ตัวนี้นะครับ เป็น Home to Power User ก็คือ เอ เอส ห้าศูนย์ศูนย์สี่ ที นะครับ จากการที่ผมได้เล่น เอ็น เอ เอส ASUSTOR มาเป็นเวลานาน ก็ทำให้ผมมีความชอบในเรื่องของตัวเคสของเขานะครับ ทำมาจากอลูมิเนียมนะครับ ตัวเบก็เปิดปิดง่ายนะครับ ดีไซน์เรียบๆนะครับ รุ่นนี้ถ้าเกิดตัวสูงกว่าเขาเป็นหนึ่งรุ่นนะครับ จะมีหน้าจอ แอล ซี ดี บอกสถานะต่างๆ เช่นบอกแลนบอกอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้สเปคเป็น ซี พี ยู Celeron แล้วนะครับ ข้อดีของ Celeron ก็คือไม่ค่อยร้อนแล้วนะครับ เมื่อเทียบกับตัวอะตอมที่ใช้เมื่อก่อนในรุ่นก่อนๆหน้านี้นะครับ Performance ตัวนี้ก็มีพอร์ตให้ใช้เยอะแยะเลยนะครับ มี ยู เอส บี สาม สาม ช่อง สอง สอง ช่อง eSATA สอง ช่องนะครับ มี เอส พี ดี เอฟ out นะครับ ก็ตัวนี้ ห้าจุดหนึ่ง ได้นะครับ ตัวนี้ยังไม่ support หนึ่ง อ่า อันนี้นะครับ สี่ เค นะครับ ถ้า สี่ เค ต้องเป็นรุ่นที่รุ่นพี่ของเขานะครับ รุ่นใหญ่ โอเค เรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่ามันดียังไงครับ เอ็น เอ เอส ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นหน้าแอดมินของเขานะครับ ซึ่งจริงๆนะครับ เอ็น เอ เอส ดีหรือไม่ดีนี่นะครับ อยู่ที่ซอฟต์แวร์มากกว่านะครับ ซึ่ง ASUSTOR ก็แน่นอนติดหนึ่งในสามอยู่แล้วครับ ก็หลักๆก็จะมีนี่นะครับ Activity Monitor ให้เราคอยดูสถานะของเครื่องเรานะครับ ขณะนี้ใช้ ซี พี ยู เท่าไหร่ Memory เท่าไหร่ เป็นต้นนะครับ เรื่องด้านการทดสอบ Network เนื่องจาก เอ็น เอ เอส ตัวนี้มีสองพอร์ตนะครับ มีสอง LAN port แล้วเราก็ได้รวมมันเข้าไว้ด้วยกันนะครับ ผมได้ทำการทดสอบให้ดูแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างนะครับ อันนี้การใช้ disk ข้อดีของรุ่น สี่ เบ ก็คือว่ามันรองรับ RAID หลายแบบครับ เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ ก็คือมี RAID ศูนย์ หนึ่ง ห้า อันนี้มีอยู่แล้วนะครับ หก สิบ สามารถที่จะขยายฮาร์ดดิสก์ได้นะครับ ก็คือวันนี้มีงบแค่ฮาร์ดดิสก์หนึ่งลูก ซื้อมาหนึ่งลูก วันหลังซื้อมาอีกหนึ่งลูก ก็จะเรียกว่า Online Level Migration นะครับ สมมุติว่าเดิมทีมีลูกเดียวทีนี้อยากใช้เป็น RAID ศูนย์ ก็จะเป็น Online Migration แต่สมมุติว่า วันหลังมีงบเพิ่มไปซื้อฮาร์ดดิสก์สี่เทราไบต์มาลูกหนึ่ง ก็จะเป็น Online RAID Capacity Expansion นะครับ แล้วก็หนึ่งอย่างที่ ASUSTOR ทำมาดีก็คือว่า ASUSTOR College แต่ว่าเสียดายนิดนึงนะครับ เป็นแต่ภาษาอังกฤษ ก็จะมีการสอนเกี่ยวกับเรื่อง เอ็น เอ เอส เบื้องต้นทุกอย่างเลยนะครับ เอ็น เอ เอส คืออะไร มัลติมีเดียเขาใช้ยังไง อะไรอะไรอะไรเป็นต้นเงี้ยครับ ก็แบ่ง skill เป็นเลเวลต่างๆ โอเค สิ่งที่ทำให้ เอ็น เอ เอส แตกต่างก็คือพวก application นะครับ ก็เท่าที่ผมได้ลองใช้มานะครับ application ของ ASUSTOR จะอัปเดตใหม่กว่าของคู่แข่งครับ หมายถึงอันนี้ไม่ได้พูดถึง application ที่ community เขาทำขึ้นมานะครับ ที่องค์กรเขาทำขึ้นมาครับ ก็แอปก็จะแยกเป็นต่างๆก็อย่างนี้นะครับ อ๋อแอป ASUSTOR App ก็เป็นแอปที่ ASUSTOR นำเสนอนะครับ ซึ่งตรงนี้โหลดนานนิดนึงนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นจากการตั้งค่าของผมที่ได้ทำการตั้งค่าเป็น Dual LAN ไปอะครับ โอเคมาแล้ว กด refresh มาเลย อันนี้คือ ASUS Web Storage คือ ASUSTOR เป็นหนึ่งในบริษัทที่ ASUS ที่เรารู้จักกันดีครับ พวก Motherboard อะไรเนี่ยครับ เขาเห็นว่าบริษัทเนี้ยมีอนาคตเขาก็เลยไปซื้อมาแล้วก็ปล่อยให้ ASUSTOR ดำเนินการไปเองนะครับ โดย ASUS เป็นแค่เจ้าของนะครับ กดอัปเดตไปมี Google Chrome ตัวนี้เด่นกว่าชาวบ้านตรงที่มี เอฟ ที พี Explorer นะครับ สมมุติว่าคุณมี เอฟ ที พี คุณสามารถ เอฟ ที พี ไปที่เครื่องอื่นได้ แล้วก็ก๊อปไฟล์มาไว้ในเครื่องเราได้เลยนะครับ Mail Server Node เจ เอส แล้วก็อีกหนึ่งในฟังก์ชันที่ ASUSTOR ชูโรงมากๆนะครับ ตอนนี้จะเห็น พี อาร์ ออกมาประจำก็คือ Surveillance Center ก็ ของ ASUSTOR ครับ ข้อดีก็คือว่า ราคาประหยัดมากนะครับ ไม่กี่ไม่กี่เหรียญเองนะครับ เมื่อเราต้องการที่จะซื้อ ซื้อซอฟต์แวร์เขาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวจะหาราคาให้นะครับ ผมเคยดูราคากล้อง สี่ตัวของเขาจะอยู่ที่ประมาณพันกว่าบาทนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมหาลิงก์เขาไม่เจอแล้วนะครับ ก็ เป็นระบบ เอ็น วี อาร์ ที่ค่อนข้างอัจฉริยะนะครับ ตอนนี้เขาก็โคกับบริษัทกล้องที่ชื่อ Axis ที่เป็น ผู้นำกล้อง ไอ พี เลยนะครับ ว่า ไอตัว Surveillance Center ของเขาเนี่ย สามารถรองรับกล้องได้เยอะมากนะครับ แต่ว่าเนื่องจากผมไม่มีกล้อง ไอ พี ก็เลยไม่สามารถทดสอบฟังก์ชันตรงนี้ให้ดูได้นะครับ โอเค มาดูกันต่อนะครับ ยู พี เอ็น พี Media Server Tomcat พวกนี้ก็มีใน เอ็น เอ เอส ทั่วไปนะครับ ตัวนี้สามารถลง uTorrent ลง Transmission ลงต่างๆได้นะครับ อันนี้ก็แอป ต่างๆ นี่สามารถลง Joomla ได้ ก็เหมาะกับการที่จะใช้เป็นเว็บประชาสัมพันธ์ในองค์กรก็ได้นะครับ หรือว่า ถ้าคิดจะเอาไปวางไว้ที่พวก Data Center จริงๆ ก็น่าจะไหวอยู่ครับ สเปค ถือว่ารองรับอยู่ครับ มี vTiger ซี อาร์ เอ็ม หกจุดสอง อันนี้ใหม่สุดแล้วนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับยี่ห้ออื่นนะครับ ที่ขึ้นต้นด้วย อะไรก็ตามครับ พวกนั้นจะเป็นเวอร์ชัน หกจุดสอง แต่ว่าพวกนี้มันเป็น เว็บเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วครับ เราสามารถ install เองได้ Take Easy นี้ เป็นโปรแกรมช่วยในการดาวน์โหลด YouTube นะครับ อันนี้ก็เป็นหมวดหมู่ที่เขาตั้งไว้ให้นะครับ Backup BitTorrent Sync Wonderbox ต่างๆนะครับ บล็อก เผื่อคุณอยากจะเขียนบล็อกในองค์กรนะครับ Content Management มี Drupal มี Joomla มีทุกอย่าง จริงๆ พวกนี้ก็มีติดไว้บ้านก็ดีนะครับ สามารถเรียนรู้อะไรได้เยอะเลย ช่วยในการดาวน์โหลด พวกนี้ก็เอาไว้โหลดจาก News Group นะครับ Database e-learning นะครับ เผื่อคุณจะทำเหมือนแบบเว็บให้คนในบริษัทในองค์กรมาเรียนรู้ Framework Library หรือแม้กระทั่งจะใช้ e-commerce ก็ยังได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถใช้เป็น Media Player แยกได้นะครับ เพราะว่าเขามีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่นะครับ ตัวนี้มีพอร์ตสามารถ pass to audio ห้าจุดหนึ่ง เจ็ดจุดหนึ่ง แล้วก็ยังมี เอส พี ดิฟ หรือว่าเอาไว้ใช้กับแอมป์ที่มีที่ไม่มี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ตัวนี้เรา install ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับว่ามันใช้ยังไง Utility นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับสำหรับการ โอ้อันนี้นะครับ อันนี้ก็มาใหม่เพิ่งเห็นครับ VirtualBox VirtualBox นี้ก็คือเหมือนกับว่าเราสามารถใช้เครื่องนี้ของเราเป็น Virtual Machine ได้นะครับ คือหลังจากที่เราลง VirtualBox คุณก็สามารถลง Windows ในเครื่องนี้ได้ เราก็พิมพ์ผ่านเว็บเบราว์เซอร์มาแล้วก็ใช้ Windows ใช้อะไรได้นะครับ โอเค จบเบื้องต้นนะครับ ทีนี้อยากให้ดูนิดนึงว่า ตัวนี้ใช้พลังงานไม่เยอะเลยนะครับ ก็ตั้งแต่ทดสอบมานะครับ มีเขียน มี Restart มี Sleep มีทุกอย่าง ก็จะใช้พลังงานเฉลี่ยอยู่ประมาณ สามสิบ วัตต์ นะครับ ตอนนี้คือเรามีฮาร์ดดิสก์ทั้งหมดในนี้ สี่ ลูกนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามองจริงๆว่า ด้วยตัวของตัว Celeron เจ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยครับ ก็จะใช้พลังงานอยู่ที่ประมาณ สิบห้า สิบ สิบ กว่าวัตต์นิดเดียวครับ ไม่เยอะมาก ฮาร์ดดิสก์แต่ละลูกก็ตีให้ ห้า วัตต์ นะครับ ก็ ห้า สี่ ยี่สิบ รวมกับอีก สิบ หน่อยๆไปเราก็เลยเห็นกราฟ การใช้พลังงานวิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ วันนี้จบ เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ถูกใจก็ มีขายนะครับ ที่ตัวแทนตัวแทนของประเทศไทยนะครับ ก็คือ ไปหาซื้อได้ที่ Advice นะครับ และก็ร้านค้าชั้นนำทั่วไปครับ ขอบคุณมากครับ